เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในเกม อ่ารถแข่งอีกเส้นเคยครับอีกเช่นไม่อีกเส้น ผมก็ไปใส่ลูกโตมาทุยไม่ใช่ดิไอ้ถนนเส้นนี้คุ้นๆนะ จำไม่ได้ว่าที่ไหนเอ้ยอย่าบังนี้ล่ะ
เล่นเกมที่ถ่ายนะ
เออ เออ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าน้องผมมากวนก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง โอแพ้เนี่ยคาบูเดตแพ้ แพ้รถคันโบราณอะไรก็ไม่รู้กระจอกอีกห่าเอ้ย What the fuck อันนี้ก็ที่สว่างสว่างนี่ผมมายืนอยู่หน้าประตูนะฮะ นี่ตัวในบ้านเห็นไหม เห็นนะมันมืดนะ ไม่เปิดไฟไว้อ้าวไม่มันแหลกอะ งง งงจงเบย งงจุงเบย เราก็ถ่ายกัน สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะเนี่ย ไปแข่งแบบภารกิจ ไปแข่งแบบภารกิจกันเลยนี่ อ่า part ที่สี่ผมก็ไม่ได้ลงนะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็น part ที่สี่ไปแล้วกันเนาะอืม มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขามาติดตามผมครับอืมชื่อฝ้ายผมรู้จักน้องเขาครับ หางแฟนอยู่ปประมาณสักปสามปสี่ แปด โอ้ยโดนแซงครับ ความแบบ รู้สึกว่าเครื่องจะลื่น เข้าที่หลัง ยังไม่ไรสวยเลย พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเกินยันปูเจงเจง เธอมีเสน่ห์ มากมายฉันน่ารักไปไหน ทำไมกดไม่ติด โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าตังค์ได้ตังค์กี่วัน เออเดี๋ยวตังค์ก่อนจะจบคลิปกัน โอ้โหมีตั้งสามพัน ไปดูที่เราทำอะไรได้มั้ง อัพ อัพเกรดนี่ครับผมไป ไอ้ตรงพวกนี้มาหมดแล้วนะ ไอ้โอ้โห อันนี้ต้องเจ็ดพันตังค์ไม่มีถึงเว้ย นี่ครับ นี่แหละครับสามพันอัพ ดิ้ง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  เนี่ยมันร้องไงวะป้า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 โอ้มืดแล้ว อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอบ๊ายบายครับ จะไปลงคลิปใน YouTube อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับขอร้องครับ จากใจจริงๆเม้นบอกด้วย